เราดีใจ ตาขาเก เก
หืม
ตี
หืม
แกตีงู งู สีดำ มี ทุ ละ จะ มาหา แวะ
หืม
เวลาจะ เวลา
สะกดลูกสะกด
สระไอดอไอได วอ เอเวเวลา ได ลอดอ อูดู ทอ ทอ
เออ
เธอ ลออลอดออูดู ทอเออเธอ ลอเรา ดูเธอ มะ
หืม
กะ ลาสี
อืม
มี อา อะ มี อะ ไร
อืม
ปอ ปี ปอ ปอ บอ
ป
บอี ปี มะ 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 เมเม
แม่
ปีมะแม่
อืม
มา เล พ่อครับอันนี้ซออะไรอะครับ
สระเอีย
เซีย มา เอเซีย
มาเลเซีย
ใบ กาแฟ สา สออาสาสา ละ ดี งู มีตา เหมือนอันนี้เหรอ
ครับ
รอ เอาเรารอเอา เรา เจอ
หืม
จอ อำจำ เรา จำ เคอคอ อำคำเราจำ คำ
อืม
อำอา อาดู อา ดูไห
อืม
มะลิลา
ครับ
มะลิลา กำ ไล ปอ
เนี่ยสระเดียวกับตัวนี้
สระ
สระอะไรตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ
ลอ เอาเรา
อืมสระ
ปอเอาเปา
บอใบไม้บอ
บอเอาเบา
อ่า
กอ อำกำลอไอไล บอ อำบำ
บอเอา
เบา กำไลเบา
ครับ
โค ใน นาโคในนา
อืม
อา ดุ รอ นี่เหมือนกันอีกแล้วเหรอ
ครับ
รอเอาเรา อาดูเรา
ดุเรา
ดุเรา
ครับ
ทำไมต้องดุเราด้วยอ่ะ
อืม
อาดุเราคืออะไรอ่ะ
อาไงอาสุอย่างเงี้ยดุหนูไงอาดุเราอ่ะอ่านต่อครับ
อาสุไม่ได้ดุผมนะ
ใช่สมไม่ดูแต่เขาสมมุติ
แต่เขารักผมมาตั้งปีแล้วเหรอ
ใช่ ตัวบนครับ
แค่
ตัวบนตัวบน
ใช่ ทำ ทออำทำทำกะ บิ
ปออี
ปิ
ญา
ทำกะปิ
ครับ
ดูดออุดุ
ดู
ดออุดุดออูดูดออูดู
ดู
อา อาอะอะ ลอไอไร ดูอะไร
ครับ
จอ ไอใจลอ โอโล ลอเอเล ใจ โลเล
ครับ
แคะหู
อืม
แนะ หนู
หืม
นอ แอะแนะ นออำนำแนะนำ
อืม
บออัมปัม
หืม
ปอ
สระเดียวกับแคะนะ
อันนี้
ครับสระเดียวกับแนะ
แปะ แบะ
แปะ
แปะ ยา
ครับ
แปะยาคืออะไร
ก็คือเวลาผมแปะ fever ไงแปะยาครับ อ่ะ
อีกแล้วเนี่ย
อืม
ผมบอกว่าแปะยาคืออะไรอ่ะ ขี้มูกไหลเลย ต่อ
ต่อเอะ
เตะ ขออาขาเตะขา
ครับ
เกะ กะ เอะอะ เละเทะ ไป ปี ไป เถาะ
เกาะ
ไปเกาะ เคาะฝา
เก่งมากครับตบมือแปะๆผมอนุบาล 2/3 ห้
เคาะฝา 2 ทับ 3 ขี้มูกไหลเลยครับคุณพ่อ
องคุณครูส้มโรงเรียน
พ่อครับ ขี้มูกไหล
ครับโรงเรียนอะไรครับ
บรรณวิทย์
ห้องคุณครูอะไรครับ
ครูส้ม
คุณครูส้มผมเด็กชาย
ทำท่าได้เป็นมือ
เก่งครับ